เป้อยากถามว่าจุดเด่นของแบรนด์ Atmoce คืออะไรคะ
ครับผมก็อย่างแรกตัว inverter น้ำหนักของตัว inverter เนี่ยเบามาก แล้วก็ของเรามันเป็นแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ ก็ถ้าดูตัวสเปค output ถ้าเราเทียบตามตลาดเนี่ยครับ จริงๆมันก็สูงที่สุดแล้ว ห้าร้อย output อยู่ที่
อืม
ห้าร้อย วัตต์ แล้วก็ทนความร้อนได้ดีครับ ก็ส่วนถัดมาครับ จริงๆมันมีตัวอะแดปเตอร์อีกกรณีที่ตัวนี้มันเป็น single phase
อืม
กรณีที่เราไปติดตั้งอยู่บนหลังคาครับ ตัวสุดท้ายก่อนที่จะลงมาที่ตัวตู้ combiner ครับ มันสามารถเอาตัวเนี้ยเสียบเข้าตัวนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นความผิดพลาดในการติดตั้งเนี่ยไม่มี แล้วก็อีกอันนึง
ค่ะ
ที่เป็นจุดไฮไลท์ของตัวแบรนด์เลยคือตัวตู้ combiner จริงๆ มันดูหน้าตาสวยงาม แล้วก็ของเราเนี่ยมันทำครบเซตจากโรงงานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมาตรฐานมันมี การสื่อสารอะไรพวกนี้มันก็ผ่านกับตัว combiner box หมดเลยเบรกเกอร์อะไรเรามีให้เรียบร้อย
อืม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับที่เป็นจุดไฮไลท์ของแบรนด์เหมือนกันก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
เพราะว่าถ้าเป็น micro Inverter ในตลาดทั่วไปครับ มันบางแบรนด์เขาก็มีแบบแบตเตอรี่ครับ แต่ว่ามันต้องมีอุปกรณ์อะไรหลายอย่างเพียบไปหมดเลย แต่ว่าแบตเตอรี่ของผมอะสามารถติดตั้งแต่วันแรกก็ได้ ร่วมกับตัวตู้ combiner box
อ่า
แค่ซื้อแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา อันนั้นติดได้เลยนะครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่ผมมองว่ามันแตกต่างกับแบรนด์อื่นๆ แล้วก็แตกต่างกับแบรนด์โซล่าในปัจจุบันที่ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ค่ะ